เป็นอะไรมากไหมละนี่
ทำอย่างนี้ด้วยดิ
จะมาอะไรกันมากมายเข้าอกเข้าใจกันบ้างสิ
อ้าวเต้นเป็นเด็ก สิริต้องรู้
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยดูเต้นก่อน
เต้นก่อนเดี๋ยวแม่ให้ดู
ไปเต้นก่อนเดี๋ยวค่อยดู
ก็เป็นคนแบบนี้แต่เธอไม่มีอะไร เช็คสถิติเพื่อความมั่นใจมีปฏิกิริยาทั่วไปเป็นธรรมดาที่คนสนใจใครกรุณาได้โปรดทำใจ
เอาเร็วๆสิ
เดี๋ยวพี่ถ่ายตรงไง
เต้นก่อนเต้นก่อน ไม่ได้ถ่ายรูปเพราะถ่ายวิดีโอเต้นก่อนเดี๋ยวเต้นเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวพ่อให้ดูเดี๋ยวพ่อให้ดูไปเต้นก่อนเร็ว เร็วไปเต้นก่อนเร็วเดี๋ยวพ่อให้ดูเดี๋ยว เอ้าเดี๋ยวพ่อให้ดูเร็วๆงั้นพ่อปิดแล้วนะ พ่อปิดแล้วนะ